หลงดีครับพี่เมาดีครับ
สวัสดีครับคนไหนชื่อแป๊ะครับผม
นี่แป๊ะไดโรมันเฮดอ่ะมานี่หน่อย
ดูเป็นคนหา
ครับพี่
อ๋อนั้นเบิกรถแลนเขียวเหรอครับ
ใช่ครับพี่
รู้หรือเปล่าเอ่ย
ไม่รู้ครับ
20,000ครับ โอ้ย เชี่ยมันรู้สึกปวดหลังแล้ว
ไม่รู้ว่าผมไปหม้อคุณโซจูมา ของแบดเฮดเก่าอะ
โซจูเหรอ
ติดด้วยนะเว้ย
ใช่เหรอ
ไม่พี่
บินด้วยแล้วกัน
ว่า
เออไหนๆก็อยู่กันละคุยแม่งคุยเลยแล้วกัน คือตอนที่เรามี story อยู่อะ ไดมอนด์เฮดอะมันมาเบิกรถแลน เราแลนเขียวพี่บอกว่าเอ้ยแก๊งอื่นอย่าเบิกรถแลนนี้นะครับ เออเขาบอกว่าอ๋อโอเคพี่ผมไม่รู้ พอพี่บอกปุ๊บมันก็ไปวิ่งไปเบิกอีกรอบ แล้วมันก็มายืนขับมากวนตีนก่อนที่มันจะออกไปปล้นก่อนที่มันจะโดนโอเวอร์วันนั้นอ่ะ เออ มันก็แบบว่าเพื่อนมันก็บอกว่าเอ้ยไอ้แป๊ะมึงไปเบิกรถทำไมพี่เขาบอกว่าอย่าเบิกไง แป๊ะมันแล้วมันก็พูดสวนกลับว่าเอ้ากูเบิกไปแล้วอ่ะช่วยไม่ได้นี่กูก็เบิกไปแล้วอ่ะมันแบบ
อยู่ข้างในนะ
มันไม่สนอ่ะ
อยู่ข้างในนะ
แป๊ะเหรอ
อยู่ข้างในอ่ะ
แป๊ะดูดแหนมเหรอ
แป๊ะดูดแหนมอยู่ปะครับ
น้อง
คนไหนชื่อแป๊ะครับ
พี่หลงดีครับพี่เมาดีครับ
สวัสดีครับคนไหนชื่อแป๊ะครับผม
นี่แป๊ะไดโรมันเฮดอ่ะมานี่หน่อย
ดูเป็นคนหา
ครับพี่
อ๋อนั้นเบิกรถแลนเขียวเหรอครับ
ใช่ครับพี่
รู้หรือเปล่าเอ่ย
ไม่รู้ครับ
20,000ครับ
ตอนนี้ผมไม่มีตังค์นะครับ
ตอนนี้ครับผมเห็นได้เห็นว่า เบิก2 รอบไปเนี่ยครับ
ให้ผมถ่ายรูปมันลงให้ดูไหมครับพี่
ไม่เอาครับผมไม่ถ่ายไม่เอาเอาเงิน
ผมไม่มีเงินอ่ะเดี๋ยวผมเอาเงินมาให้ได้ไหม
แต่ตอนนั้นพี่แป๊ะบอกว่าเบิกได้นี่แลนพี่ไม่เหรอ
20,000ครับดับเบิลเฮด
ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินอ่ะเดี๋ยวผมเอาเงินมาให้ได้ไหมครับผม
เอาตอนนี้เลยครับ
ต้ามีเงินปะกูไม่มีเงินอ่ะกูยืมเงินก่อนดิ
ใครอ่ะอันนี้พูดถึงใครอ่ะ
พูดถึงมึงไง
ใครไม่รู้จักไม่รู้จักกัน
แน่แม่งมึงปฏิเสธกูนะมึงอ่ะได้นะ เงินจริงๆครับตอนเนี้ย ในตัวผมไม่มีเลยครับ อะไรนะ อย่าปัญญาอ่อนไอ้ตั้ม
ขอโทษ
งั้นเดี๋ยวผมจบ ATR เดี๋ยวไปเอานะครับ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวผมจบเกิด ATR เดี๋ยวผมไปเอานะครับ
ได้ครับ20,000ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ได้ครับ
ครับผม
เอาเงินจริงเหรอ
ชื่อแป๊ะใช่ไหม
ไม่มีความกลัวเลย
เอ็งเอาเงิน
ผมไม่มีเงินจริงๆนะครับตอนเนี้ยถ้าผมมีผมให้แล้วครับ
ชอบตอนที่รู้แล้วยังเบิกเนี่ยแหละครับ
ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นเขาห้ามเบิกรถครับ ผมขอโทษพี่เขาไปแล้วด้วยอ่ะ พี่
พี่บอกเองรอบแรกเองเบิกมา เองบอกว่าเอ้ยเองเบิกเหรอ เองบอกว่าโอเคพี่ พี่ก็บอกว่าวันหลังอย่าเบิกนะ พอเพื่อนเองมายืนคุยแป๊บๆเองก็วิ่งไปเบิกสุลต่านอีกรอบหนึ่งถูกไหมแป๊ะ
ใช่ครับ
ทั้งๆที่พี่บอกไปแล้วอ่ะเองก็เบิก พี่ก็บอกแล้วว่าเออพี่ไม่อะไรแต่เดี๋ยวเองค่อยคุยกับ คนอื่นเอาละกัน
48ที่ซ่อมล็อกได้เลยนะครับ
อยู่แลนด์ไหนครับเนี่ยไดมอนเฮด
ไม่มีแลนตายตัวครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟถึงแลนด์
เออโอเคถึงยัง
บางพี่โคตรชอบเองว่ะเอ้โคตรชอบเลยกดไลค์เลยว่ะจริง
เนี่ยพี่พวกมึนไงพวกมึนมันมึน
มันมึน
มันยังมึนอยู่ยังมึนอยู่
มันมึนจริงๆอะพี่อยากให้บินจัดการเลยเว้ยเพราะบินมันบอกว่าไม่ให้ใส่ใช่ไหมล่ะ
มันจ่ายแล้วเหรอ
ยัง
ไม่จ่าย
เล่น easy ไม่มีตังค์เลยนะ
ไปยินกลับไปดีกว่าไปยินฟังมาคุยกับเพื่อนไปดีกว่า
เอาเดี๋ยวครับ
เออ
เจ้าเดี๋ยว
ใช่ไวเบ
สวัสดีครับ
จอมสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้เบสมาซื้อไปไม่ติดเหรอ เมื่อกี้เบสมาซื้อไป
มันอยู่ตรงนู้น
แม่งปวด
หลังเคาน์เตอร์หลังเคาน์เตอร์
ปวดหลังว่ะเฮียเป็นที่เลยวะเมื่อกี้แม่งพลิก
เอารถครับ
ไม่มีตังค์ได้ไงไปยืนเล่น easy
ว่าไงบอส
มันมีเว้ยบางผมว่า มันยืมคนอื่นได้
ไม่เป็นไรช่างแม่ง
มันทำมึนอะ
ช่างเบอร์ช่างมัน
อะไรวะมีอะไรวะ
20,000ไม่เป็นไรหรอกเฮียน้ำเฮดเดี๋ยวเขาไปเอาแม่งเป็นเหรียญได้มั้งสัตว์
แล้วว่าเฮดบางบิดเหรอ
ไม่มีมันไม่บิดมันเบิกเรา
บางมันบอกมาเบิกรถบางมาเก็บตังค์มันบอกไม่มี
เฮ้ยพวกมึงมานี่ดิ เอ๊ะเปล่าอะไร
เอา610พี่
เอาอีกแล้วเหรอ
เล่นให้กูนะไอ้สัตว์
165
เอาจริงเหรอเฮีย
กูฝากลง
1050นะงานหาตังค์เหรอ
649เอาวะ
774
คนเท่าไหร่วะ6คน300,000
บ่าวหอยไม้ไอ้พี่บ่าว
ไม่รู้รอบนี้ให้บังเลยแล้วกัน
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ให้บัง ให้บังให้บัง
649 649
ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยัง
มา พี่บ่าว เชื่อมั่นในตัวพี่
เฮ้ย
เร็วอย่าลังเล
เลยหลงว่าเลย
ครับพี่ครับ
อย่าลังเลพี่บ่าว
ผมได้เงินมาแล้วครับ
ไม่
ถ้าพี่บอกผิดไม่เป็นไร
ไม่ผม
ถามพี่
พี่อยากไป player อะแค่นั้นแหละ
ยืมใครไม่เห็นมีใครกิฟเงิน
ชัวร์นะ player นะเฮ้ยลงมา
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ออกไปแล้ว player
เท่าไหร่วะเมื่อกี้
พี่ดูไว้กระเป๋าอะไรครับ พี่ชายกระเป๋าอะไรครับ
ใครเป็นคนบอกนะ
ไม่เอาแล้วครับตอนแรกบอกไม่มีเงิน
เฮ้ยเฮ้ย
สามเข้า
แปดหลังไปดิ
จบ
ไม่มีแปด
ไม้เดียวหมดโต๊ะ
ไม้เดียวหมด
พี่บ่าว
เฮ้ยกูรู้สึกผิดเลยทีนี้
ไหวไหวไหวใช่ไหวใช่
โอ้ยปวดหลังว่ะเป็นที่อะไรวะ
ตัดแล้วงี้ไงอะ ยากแล้วนะ
ไม่สู้ละไม่สู้ละ
พอแล้ว
สู้แล้ว
ผิดเส้น
ที่กูได้มาเมื่อกี้ไม้แรกที่เรามาเล่นพี่เบ่าไปละเข้าเนื้อด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อโทษพูดผิดไปซะพี่ยามไปดีๆนะ
เมื่อกี้น่าสวนให้ว่ะ
เหลือสองอันหนึ่งว่ะ ไอ้ใครได้โพสไอ้ก้อยกูหน่อยดิไวเบก็สองอัน
โพส ไวเบเหรอ
ข้าวไอเบียหายไปกับตาเลยเมื่อกี้
ให้มาที่นี่เลยใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่ใช่ เหลือสองอันสุดท้ายนะ
จะถามไม่ได้
เหมือนเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบว่าผิด
แต่เราไม่เก็บมอเตอร์ไซค์อะ
โอเคพาวดิค่อยพาวก็ได้
ใส่ราคาไปเลยป่ะครับ
รวยจัด ไปหาตังค์เก็บมอเตอร์ไซค์ก่อนเท่านั้น
ขอฟังเพลงนี้หน่อยกันนะผมชอบเพลงนี้ว่ะ ผมว่าเสียงเลี้ยงมันเอื้อนดี
เอามานี่ดีกว่า เอาเงินก้นถุงเดือบังมา
เอาไงก็เหรอ
เฮ้ยเงินก้นถุงอ่ะโธ่ตีทุกวันเงินเพิ่มทุกวันกูงงเหมือนกันเงินกูไม่ลดเลย
นี่แหละขายเสร็จไปตีร้านด้วย
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมีคนมา
สรุปไอ้คู่ปรับเหรอนี่โคกาวาลาไฟเหรอเนี่ยส่วนตอนนี้
แต่น่าจะใช่
ยังไงครับเนี่ย วาลาไฟเหรอเนี่ย
กูว่าเราอะรวมช้าเว้ย
เขา เรารวมมากันทีก็พูดตรงเรารวม2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเลยนะไอ้38คนเราอะจาก6 โมงหลังเรียน
ครบสามเกือบ
ไม่มันนัดวันเดียวไงเมื่อวานไม่นัด
ผมว่านัดก็นานไปบังนัดเราก็2 ชั่วโมงอยู่นะ2 ทุ่มอ่ะ เขาก็อาจจะนี่ก็ได้เหมือนกันนะเขาอาจจะรวมนานหรือเปล่า
ตามนั้นน่ะ เล่นใครเล่นมันอยากเล่นไงเราก็หาวิธีเล่นกับมันนะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.